สวัสดีครับเพื่อนๆใต้ทางด่วน สเตเดี้ยมทุกคนนะครับกลับมาพบกับคลิปวิเคราะห์วิจารณ์ฟุตบอลนะครับประจำวันพุธที่ 7 เมษายน 2564 นะครับ มีการวิเคราะห์บอลวันนี้ เป็นประจำนะครับใครที่ ชื่นชอบนะฮะสำหรับบทวิเคราะห์นะครับก็ฝากกดติดตามนะครับให้กับ Channel ใต้ทางด่วน สเตเดี้ยมด้วยครับกดติดตามนะครับแล้วก็กดกระดิ่งให้กับ Channel ด้วยนะครับผม เมื่อวานที่ผ่านมาครับ เราไปกันที่บอล สกอตแลนด์แชมเปี้ยนชิพนะครับให้เชียร์ไปที่ดันดีครับเมื่อวานเหนือกว่าที่เสมอครบครึ่ง นะครับจบเกมนะชนะ3-0ก็ถือว่า ได้เฮกันไปเต็มๆนะฮะสำหรับใครที่ได้เชียร์ดันดีไปเมื่อวานนะครับเมื่อวานก็ถือว่าประสบความสำเร็จฮะเดี๋ยววันนี้เรามาต่อเนื่องกันในฟุตบอลวันพุธกลางสัปดาห์ครับ คู่ที่ผมจะมาวิเคราะห์กันนะครับ วันนี้เนี่ยมันมี หลายรายการที่น่าสนใจนะทั้งศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับมีกัลโช่เซเรียอาอิตาลีด้วยนะครับมีบิ๊กแมตช์ด้วยนะครับ ทั้งมีลาลีกาโหบอลเยอะนะครับแต่ว่าคู่ที่ผมจะนำมาวิเคราะห์1คู่วันนี้ไปที่ฟุตบอลตุรกีซุปเปอร์ลีกครับ เกมระหว่างเกนคาบิลิจี้นะครับกับเออร์ซรุมบีบีนะครับ ดูฟอร์มกันหน่อยครับ ทั้งคู่ครับกำลังอยู่ในโซนหนีตกชั้นนะครับเกนคาบิลิจี้เนี่ย30 เกมมีอยู่30 แต้มนะครับถ้านัดนี้เก็บชัยชนะได้นะครับมีโอกาสกระโดดขึ้นไปนะครับกระโดดขึ้นไปอยู่ อันดับ 17 ได้เหมือนกันนะครับ ดังนั้นนัดนี้พวกเขาจำเป็นจะต้องเก็บชัยให้ได้นะครับช่วงหลังฟอร์ม เยี่ยมด้วยนะครับนี่ฮะชนะบุกชนะเฟเนบาเช่ครับ จุดเปลี่ยนเลยครับ แล้วก็ชนะคาซิมพาซ่าต่อด้วยชนะอารัญญาสปอร์ 2-1 ทั้ง 3 เกมนะครับคู่แข่งคือ BB เออร์ซลุมสปอร์นะครับ ก็ช่วงหลังเนี่ยรวมๆครับ7เกมหลังนะฮะถ้านับเฉพาะ7เกมหลังนี่แพ้ไปถึง4นะฮะ เสมอแพ้ไปถึง5แพ้ไปถึง5เสมอ2นะครับฟอร์มต่างกันพอสมควรนะ แต่ว่าเกนเคบิลิจี้เนี่ยนะครับรวมๆแล้วช่วงหลังก็เพิ่งจะมาฟอร์มดีในตอนหลังๆเนี่ยแหละนะครับแต่ว่าถือว่าเป็นโอกาสดีของพวกเขานะครับในการที่จะ ดิ้นรนหนีตกชั้นให้ได้นะครับ นัดแรกที่เจอกันเพิ่งเคยเจอกันนะเนี่ยครับ เกนเคบิลิจี้บุกชนะ 1-0 ก็สถิติในบ้านของเกนเคบิลิจี้ซีซั่นนี้เนี่ยมันเพิ่งมาดีหลังๆแล้วครับนะ เล่นไป15ชนะแค่4เสมอ4แพ้ไป7ฮะ ส่วนผู้แข่งของพวกเขาครับเล่นไป15เกมชนะ5เสมอ1แพ้ไป9นะครับ นะ ไปดูกันที่แฮนดิแคปครับแฮนดิแคปเปิดมา ถือว่า ไม่ได้ให้ฝั่งไหนเหนือกว่านะให้เสมอกันเลยนะครับ จะมองว่าแปลกก็ได้นะครับเพราะว่าเกนเคบิลิจี้เนี่ย ฟอร์มดีนะครับชนะมา3เกมติดนะครับส่วนเออร์เซอร์ลุมเนี่ยมันก็ลุ่มๆดอนๆและเกมนี้เป็นเกมหนีตายด้วยนะแต่เปิดมาให้ rate เสมอกัน ผมยังมองว่า เกนเคลบิจี้เนี่ยที่มั่นใจกว่านะครับ ยิ่ง rate เปิดออกมาเสมอกันแบบนี้เนี่ยผมมองว่า เสมอไม่เสียหายครับแต่มุมชนะเกนเคบิจี้เนี่ยมันสูงกว่านะฮะอ่ะดังนั้นคู่นี้ ผมขอไปที่ เจ้าถิ่นครับเกนเคบิจี้ เพื่อนๆคนไหนชอบนะครับ ก็สามารถตามได้ใครที่ กำลังหาที่เชียร์ดีๆที่มั่นใจนะครับฝากถอนโอนไว มั่นใจได้ 100% นะครับแถมมีโปรโมชั่นดีๆนะครับในช่วงเดือนเมษายนนี้ด้วยนะครับ สามารถแอดไลน์มาสอบถามกันก่อนได้เลยนะครับสำหรับการคืนยอดเสีย 10% นะครับเราจะคืนนะฮะมีการคืนเข้าสู่บัญชีของท่านเลยนะครับ นะเป็นเงินสดกลับคืนไปเลยนะครับยอดเสีย ที่เล่นมานะครับถือว่าสูงนะถือว่าสูงนะครับใครสนใจก็ ลองแอดไลน์ไปคุยนะครับที่บอยจิ96นะครับผม โอเคครับยังไงก็ฝาก Channel ใต้ทางด่วน สเตเดี้ยมไว้ด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่ครับสวัสดีครับ